สวัสดีทุกคนก็มาพบกับสอง Thip channel เนาะซึ่งตอนนี้ทิพกับน้องต่ายกำลังสิไปเยี่ยมยูทูบเบอร์หรือว่าไปหาน้องหน้าพาทัวร์เนาะทุกคน เห็นหลายคนอันท้าหาน้องหน้าแล้วก็อยากให้ทิพไปหาน้องหน้าก็เลยว่ามื้อนี้เป็นมื้อซิวๆหนึ่งมื้อเนาะพี่น้องก็เลยจะพาพี่น้องไปหาน้องหน้านำกันเนาะฉะนั้นตอนนี้เดินทางก่อนเนาะพอดีเราได้ยืมรถสร้างเพิ่นมาให้เดือนของสตันเนาะ <laughs> นี่กำลังไปตอนนี้เราจะไปแล้ว ตอนนั้นมันเปิดแล้วมันถ่ายเลยตัวจะเปิดนะ
อ่ะ
แต่ขั้นเปิดทั้งขางมันเป็นเปิด
นี่ดี กันสั่นข้อยลืมอยู่เวียงพู้น
เอาคือว่าใจไปป่า
สากแม่นี่พวกบ่ได้ไป
ซึ่งหลังจากนั้นเนาะทิพย์กับน้องนาพาทัวร์ก็ได้ออกไปจ่ายตลาดหรือว่าไปซื้อเครื่องแกงหน่อไม้เนาะซึ่งท่านผู้ชมสามารถเบิ่งได้ที่คลิปของน้องนาพาทัวร์เนาะสำหรับคลิปไปหลอดตลาด แต่ว่าในคลิปนี้เราก็สิมาแกงหน่อไม้กันเนาะซึ่งในตอนนี้ก็อยู่ที่เฮือนน้องนาพาทัวร์เนาะแล้วก็จะมาเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะรู้สึกว่าคิดอยากแล้วก็อันนี้แม่นเครื่องที่เราซื้อมาเนาะก็มี ผักขะแยงน้ำยานางแล้วก็มีขนมเนาะไอ้บ่แม่นจืนตีนไก่ <laughs> แล้วก็มีไข่แล้วก็มีหน่อไม้เนาะหน่อไม้เลือกเป็นหน่อไม้ต้มเพราะว่ามันจึงต้มจืดไวแล้วก็มีเห็ดเฟืองแล้วก็มีอันนะ มักบวบเนาะแล้วก็มีบักเพชรนี่อันนี้ก็คือ บ่อนที่เราจะแกงเนาะก็เอามาตั้งไว้ทางไหนน้องนา เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็ผู้ช่วยเดี๋ยวอันนะห้ามีดกับอันนะซ้ำมาใส่สิปอก หน่อไม้แล้วก็
เดี๋ยวน้องนาสิดังไฟ
ต้ม อันนี้น้องนาดังไฟดิ
อืม
นี่เนาะได้บรรยากาศขนาดผีน้องเมย์อยู่ผีเนาะทุกคน <laughs> อยู่กับลูกนะ <laughs> นี่ โอ้คักขนาดบรรยากาศ
เออ
ติดบ่ น้ำต้มน้ำใหม่ทุกคน
ใส่ทำได
นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็ จักหน่อไม้แกง เอาอันนี้ก็ไปไหวอยู่หอไตเลยนี่ เตรียมเครื่องแกงหน่อไม้เนาะทุกคน เฮ็ดเฮาซื้อมาหน่อยหนึงเพราะว่าปกติบ่อยากใส่เฮ็ดมันจางแต่ว่าคือว่าคิดอยาก แกงอยากเฮ็ดเฟืองมันเป็นเฮ็ดเฟืองคือสิแม่นแบบปลูกธรรมชาตินั่นนะ ปลูกแบบว่าอิหยังก็ใส่เฟืองอย่างเงี้ยนะเพราะว่าถ้าเฮ็ดเขาแบบ ซื้อเป็นก้อนมาปลูกส่วนหลายมันสิดำๆแก่นๆหั้นน่ะ รู้สึกว่า มือกลองคือบ่ว่าหยัง
<laughs> มือกล่องกะน้องนาเองเด้อ สบายดีเด้อท่านผู้ชมเบิดทุกคน ตอนนี้ก็อยู่เรือนน้องนาเองเนาะ
แม่น มากินแกงหน่อไม้เพื่อนน้องหน้าเนี่ยมื้อนี้
เออดีใจเด้อน้องทิพย์เพิ่นมายามเออมายามสองเทื่อเลยเนาะ
<laughs> เทื่อที่สองมาเทื่อแล้วบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่า
อืม
ย้านคลิปมันซ้ำกันเนาะก็เลยแบบว่า มาเทื่อนี้ก็มาอีกแล้วก็พอดี ได้โอกาสเนาะมื้อนี้แล้วเวียกสะสางเวียกแล้วแล้วก็ มาเล่นนำเพิ่น <coughs> แล้วก็คืออยากแกงหน่อไม้ก็เลยว่าชวนกันซื้อมาแกง <coughs> ข้อยกินแจ่วแล้วข้อยสมัคร
บรรยากาศบ้านน้องนาลมเย็นดีเด้อ
ร่มรื่นดี
เป็นจั่งใดล่ะหมอคะ
<coughs>
อื้อหือ ฟดเด้อ
ตอนนี้ผลแล้วเนาะใกล้สิได้แกงแล้ว เป็นยังไงอันย่านางเอ้ยบ่แม่นย่านางอีหยังก็ข้าวเบื่อ
เขาเบื่อบ่
เบื่อเฮา แท้บ่
เออ โอ้ตำใส่บักพริกเนาะ โอ้
แม่น
ใส่บักพริกอันน่ะบักพริกหลอ มันจั่งเผ็ด
กระเพาะถามหาเลย <laughs> นี่
อืม
เฮ็ดเฟือง เดี๋ยวเฮาสิเตรียมเครื่องก่อนเนาะแล้วก็เฮามาเบิ่งตอนแกงเลยเนาะ เนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็ ต้มหน่อไม้จืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เฮาก็เลย ก็เอาอันนี้ใส่
เดี๋ยวนะ
น้ำยานาง
อันนี้
ถุงหนึ่งบ่พอ แบบบางคนเขาก็สิแบบว่า ให้น้ำฟดเอียงอะไรจึงเอาข้าวเบื่อใส่เนาะ แต่ว่าข้อยหั้นมักใส่พร้อมกันเลยเพราะว่ามันนั่น มันสิได้แบบว่าข้าวเบื่อสุกพร้อมกันเลยเด้ นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อที่เราเตรียมไว้ค่ะ มายาวเอาดำยานางใส่เลย แต่ว่ากินปลาแดกว่าแห้งกันนะเนาะ นี่ข้าวเบื่อ อยู่นี่ก็มากินอยู่บ่แกงหน่อไม้
นะ อาหารทางใต้แหละนี่นะแกงหน่อไม้
ตวงคักขนาดได้นี่ คุณค่อยนะมักเหนียวๆหั่นนะ
อืม ใส่เบิดเลย
เสียดายแต่ครกน้อย
โอ้เราต้องคนๆก่อนเนาะเพราะว่าบ่ให้
แม่น มาให้มันเป็นก้อน
เวลาเราเอาลงแล้วมันสิเป็นก้อนข้าวเนาะ เราต้องตีแตกๆ
นี่ก่อน เดี๋ยว ใส่ข้าวเบื่อหลายมันจังแซ่บมันขุ่นดี แล้ววันนี้ข้าวเบื่อน่ะมักใส่ตอนนี้เลยเพราะว่าถ้าเราไปใส่ตอนร้อนๆน่ะข้าวเบื่อมันสิบ่อยากเหนียว
อืม
รู้สึกว่าน้ำน้อยเนาะ น้ำน้อยเราก็ใส่เติมเพราะว่าน้ำยานางยัง ยานางเราก็ซื้อเอาเพราะมันจึงบ่ได้เหนียว หยาดมือเละ <laughs> หยาดมือเละ นี่เนาะ แล้วก็เห็ดเราก็สิใส่ เห็ดนี่เราใส่ตอนนี้เลยมันจึงสุกไว ถ่ายมุมไกลอยู่นี่ ถ่ายมุมไกลให้เห็นก่อน เก็บเห็ดเกลือ บัดนี้ก็รอให้มันฟดเนาะ บางหนึ่งก็บ่เห็ดเปื่อย
ใส่อันนี้ก็ได้ ให้มันดูโคตรไว้
นี่ทุกคนตอนนี้กะ ทาให้อานาหม้อฟดก็ได้แล้วเขาจะมาเบิ่งตอนแกงอีกเทื่อนึง ปิดเลย นี่เนาะทุกคนตอนนี้กะหม้อฟดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะให้เพิ่นเบิ่งหม้อเนี่ย หม้อแล้วกะ ปกติใส่เกลือแต่ตอนนั้นแหละ ลืมถ่ายคลิปไว้ก็เลยบ่ทันใส่ ใส่เกลือหน่อยนึง แล้วก็ ปลาแดก เนี่ยปลาแดกเพิ่นกินแห้งๆ นี่ทุกคน กินนี่ สุดยอดเลย กับปลาแดกกับเป็นหลัง เฮาสิบ่เน้นเกลือเนาะแต่ว่าเฮาสิเน้นปลาแดกเวลาแกงหน่อไม้ ถ่ายใกล้ไป ถ่ายแต่เทิงลงมา หอมเนาะ ป้าตวงขนาด เวลาเห็นปลาแดกถ้าคนที่ชำนาญแท้ๆนี่เพิ่นคือสิมีเนาะว่าใส่เกลือส่ำนั้นส่ำนี้หั้นนะ มันจึงสิได้ ตวงแบบนั้นแบบนี้เนาะ ว่าบ่
เข้มข้นขนาดเนาะ
กินแบบ <laughs> เหนียวได้ใจบ่ เหนียว เพื่อมักบวบใส่มักบวบย่าน้ำมักบวบออก บรรยากาศข้างทางยามแลง แป้งนัว แต่ว่าแกงหน่อไม้นี่เราสิเน้นแป้งนัวแหน่มันจึงแซ่บเนาะ นี่ทุกคน <laughs> หลายบ่บ่ คันบ่ใส่หลายก็บ่แซ่บได้แกงหน่อไม้นี่ นี่เนาะทุกคน นี่เราก็เอาหมักบวบลง แล้วก็ให้หมักบวบเปื่อยอีกจักหน่อยแล้วก็ใส่ผักขะแยงแล้วก็แล้วเนาะ เบิ่งใกล้ๆไป ขนาดได้นี่
โอ้เบิ่งหน้าบ่ได้เลยโคเฮ็ดกับหมู่เฮ็ดสมปากเต็ม แล้วหน้าจะขั้วนะนะฮุบหน้าตัวถึงเลย
ทุกคนเอาปลาแดกหน่อย นี่กะ ซุปเป็นเทียมน้อยแล้วนะทุกคน ผักแยงหอมก็มา ใส่ผักแยงแล้วก็จบ หอมขนาด นี่ บวบ ไม่อยากปรุงมันเลย
ถางไว้เลย
ถามไว้เลยเนาะ
เอาน้ำใส่หน่อยหนึง
นี่นะทุกคน นี่กะซุปเป็นเทียมห้อยแล้ว ทิพจะมากินแบบว่าเป็นอันนะ เป็นขุ่นๆจังซี่ หอมยานางขนาด หอมมากเลย หอมยานางว่าซั่นหอมผักขะแยง มีอันมะเขือรอเด่น
นี่ทุกคน
บวง แซ่บขนาด
เป็นแซ่บขนาดเลย สูงเลยเนาะ อ่ะนี่เนาะทุกคนตอนนี้กะหน่อไม้เฮาผอมเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ก็คือแกงหน่อไม้มันจะแบบขุ่นๆเหนียวๆเนาะ บ่วงแป้งนัวมันติ นี่จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเฮากะสิมากินข้าว
เอ๊ะ ต้องใส่จานห่อ รุ่นใหม่
นี่ทุกคนตอนนี้กะพร้อม
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
อัน วิ่งเนาะ เดี๋ยวให้น้องนาซิม
กินน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงเนาะตอน4 โมง
สิ
อ่ะ
อืม
เป็นไง
แต่ว่าที่ออกเผ็ด
เพชรบอกกินเพชรแสดงว่า
บ่กินเผ็ดอยู่แต่ว่า สำหรับน้องนาผ่านเนาะ
ผ่านบ่
ผ่านเด้อผ่าน ก็คล้ายๆคือรสชาติบ้านน้องนาแหละ
แซ่บแท้โอ้หมักบวบคมเลย
คมบ่ อืม
นี่ทุกคนมีหมักพริกลอนำหน่อย
อืม
แล้วก็มีหมักบวบจะหมักบวบจะคมหน่อยนึง
แกงหน่อไม้ต้องกินร้อนๆเนาะ
หน่วยคมหน่วยบอได้หน่วยนี้บอคมแล้ว เขาได้เป็นหน่อไม้ต้มเพราะว่าอันหน่อไม้อันรีบยันมันนานสุก แล้วน้องนะเออน้องมันไม่
แซ่บ
ใช่ป่ะ
อืม
ผ่านเนี่ยเนาะ
เข้มข้นดี
ไปเบิ่งหมาหนองนาก่อน
นี่เนาะทุกคนอันกะ เสร็จสิ้นเป็นเห็บทีเห็บห้อยและแกงหน่อไม้เฮา
นี่เจียวไข่น้องเมย์
อันนี้มีแจ่วไข่น้ำ
<laughs>
นี่เนาะ
ก็คือ
ตั้งแต่มาอยู่บ้านบ่เคยเห็นกินจากเขือเลยจ้ะนี่
บ่
เพื่อน
จีมักเผ็ดเนาะจีมักเผ็ดหอมๆแล้วก็ตำใส่เกลือแป้งนัวซื่อๆเด้อไข่มันไข่ที่ว่าต้มแล้ว
แล้วก็ไข่เขาเองเนาะ
จักบ่
แต่ก่อนอยู่เวียงอ่ะจะซื้อกินตลอด
อืมมักบ่ บรรยากาศดีลมดีท่านผู้ชม
ลมเย็นดีเนาะ มีคนจีบาแล้วมีต้นตากล่องเนี่ย มาให้ตากล่องกินมาเนี่ย ค่ะแล้วท่านผู้ชม
ออกเผ็ดๆเนาะ
กินแบบน้อยหน่อย
เด้น้องเมย์มักเผ็ดนี่
คอยจะมากัดมาพริกลอยไม่มากัดหรอก
แบบอยู่รอ ลองทุกๆเว็บเลย
อืม
แซ่บขนาดแบบว่า เข้มข้นแบบว่านั่นน่ะ
คอยมักเหนียวๆแบบนี้ แต่มันบ่แม่นหน่อไม้สดเนาะ
มันเผ็ดดีเนาะ
คนนี้ ทำมันเผ็ดแล้วคนนี้ตำ
อืมใจโอเคได้ แต่ก็โอเคเนาะสำหรับน้องนา
คอยมักเผ็ด
อืม หอนๆเผ็ดๆอยู่เข้ากัน
ร้อน
เข้ากับบรรยากาศขนาดเนาะ
แม่นร่มๆแล้วก็กินหอนๆเผ็ดๆเนาะ อัน เผ็ดน่ะมันจะบ่เย็นเด้เนาะ
อืม บวบ น้องนามักสดน้ำเนาะ อืม
น้ำคุณดีขนาด
เป็น น้องทิพย์เน้นๆปลาแหลกเลย
<laughs> เน้นปลาแดกแก ถ้าแบบอันเฮ็ดกินน่ะเปลืองปลาแดกสุดก็คือแกงหน่อไม้นี่แหละ
อืม
อาหารบ้านเฮาเนาะทุกคน อันนี้อะนะครัวก็มีเนาะ มีอัน ไข่ข้าว มีแจ่วนางเนาะแจ่วนางอยู่นี่แล้วก็มีแจ่วไข่เนาะแล้วก็มีอะนะที่อย่างก็จืดไก่แต่ว่ากินแล้ว กินทองๆไปก่อนหน้านี้แล้ว
ทานหน่อไม้ซ้ำสิได้กินเนาะ
ทานเอาใหม่
ได้กินสมใจ
ส้มส้มส้มเหมือนอหย่างก็คุ้มค่ากับการรอคอยอยู่บ่
ตอนรอคอย
อืม
เออ จังหน่อยอันนั้นท่านผู้ชมว่าคือบ่ถ่ายน้องเมย์เนาะอันนั้นเพิ่นบ่พร้อมเข้ากล้องเนาะ
น้องเมย์เป็นเฮ็ดหน้าใหม่อะ
เออ แสบแห้งแน่นี่ เนาะ เข้มข้นแล้วก็ผักกะแยงยามนี่มันจะหาวๆอะนะมันจะหอม
อืม สะใจเนาะ
สมกับอยากไปแต่ละมื้อบ่อยู่บ่เซามื้อนี้อั่นได้อยู่นี่
อืม
เมื่อวานเห็นกินตำปูม้า สลองเด้ภารกิจสำเร็จแม่น
ตำปูม้าบ่
คิดยาก แต่ว่าคือว่าบ่เห็นเฮ็ดเนาะ หรือบ่ได้ตักเฮ็ดบ่
อืมลงนะ
เอาเฮ็ดมาใส่อีก
น่าจะสีเฮ็ดหลายๆเนาะเฮ็ดแซ่บเลย
แล้วก็หูว่าหมู่มัก
มันแก่เลย
มักบวบนี่มันจะบ่เซาฮ้อนไวคือกัน แต่ว่าคันบ่กินแล้วนี่ก็บ่แซ่บเดะมันร้อนๆเผ็ดๆน่ะ
งาน ต้องหมอกับหอนๆเผ็ดๆ
อืม
ขี้หมูกหน่อยหน่อยหนึ่งมันแซ่บ
นั่นแหละ
อืม
อืม
ดึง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 แกงเป็นสุดจัง
พันๆแห้งแซ่บนะคะเคยกินบ่พัด พันเนาะแกงหน่อไม้
แม่เบิ่งเฮ็ดอยู่เฮือนมีบ่น้อ
คักขนาดเนาะ เด้มันยังหอนอยู่เด้นี่
กินชาใจสุดนี่แม่นตอนมันฮ้อนนี่แหละ
อืม
มื้อคืนนี้แม่เฮ็ดบ่
มันเย็นมันก็บ่แซ่บเด้ เฮ็ดเนาะ นี่ว่าไปกางเต็นท์อันแกงหน่อไม้กินคือสิแซ่บเนาะ
เอ๊ะเสียงแกงกิน นี่เวลา ล้างเย็นมาเลย
อืม
แกงกินกินกินคือว่าเรียก แบบเปิดเต็นท์ออกมาเป็นภูเลยนะ
เออ
ภูสูงๆแบบ ภูลิ้นฟ้าแบบนี้
ที่เจ้าว่าอั่นแกงทางเหนือแม่นบ่
ฮะ
แกงทางเหนือหั้นเขาสิใส่หมักแขว้งเนาะ
อืม
หัวสิไคร้
อืม
แม่นบ่ แล้วก็ใส่หมักอิหยังเกาะ หมักเออหมักแขว้งหัวสิไคร้แล้วก็อิหยังวะ มะดูกหมู
อืม ก็มาแบบนี้เขากินได้หลายถ้าแบบอันแท้ๆก็เจ้าเฮ็ดอยู่นี่น่ะก็แต่เทื่อเขากินน่ะใส่มักอึใส่แมงขึ้นแล้วว่าน่ะบ่มัก
อืม อ๋อ
ใส่หลายอย่างโพดหั้นน่ะ
อืม
แกงแบบนั้นหั้นแล้วแต่คนมักเนาะ
อืม
แต่แกงแบบนี้นี่คนส่วนหลาย คนส่วนหลายกินได้
กะจบไปแล้วเนาะสำหรับคลิปเยี่ยมยามยูทูบเบอร์แห่งปากเซหรือว่าเยี่ยมยามน้องนาพาทัวร์แล้วก็น้องเมพาทัวร์เนาะทุกคนซึ่งหลายคนก็อยากให้ทิพย์มาหาน้องนาแล้วก็ได้มาแล้วเนาะในมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจที่มีให้ที่คอยลุ้นคอยเชียร์เนาะซึ่งคลิปนี้ก็สิฟ้าวๆแหน่จักหน่อยเพราะว่าทิพย์ต้องฟ้าวกลับเฮือนสตันเพราะว่า ยืมรถจักรสร้างเฮ็ดเฮือนมาเนาะแล้วก็พอดีว่าน้องนาสิไลฟ์สดแหน่ก็เลยว่าต้องแกงต้องกินให้แล้วก่อนที่น้องนาจะไลฟ์สดเนาะทุกคนฉะนั้นก็เลยแบบฟ้าวๆแหน่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจที่มีให้ช่อง Thip Channel ตลอดมาแล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์มาช่วยทิพย์ตลอดเนาะก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย